ไม่ทำอะไรฮะ
เอ้าก็รจนาเขาเหวี่ยงเหนี่มาให้ไง
รจนาคืออะไรฮะ
นั่นน่ะรจนานอนอยู่นู่น
ไม่รู้จะดู
โบยวีสีรัตนาไง เขาเหวี่ยงไอ้นี่มาให้ไงพวงมาลัยคล้องคอนี่ไงโอ้เจ้าเงาะรานร้อนจะออกจากป่ามุ่งสู่ทารามาหาโบยาวี ตะปะตุงเทงเทงติงปะปะตุงเทงไอ้นินตลกเนาะ มาหาโบยาวีนะ
หลุย
เออ
นี่เหรอลูกหมา จะตบแม่ถอดรูปหน่อย
<laughs> รูปข้างนอกโอ้ไปตบเขาทำไมอะลูก
นี่หนุย มันจะได้ถอดรูป
เนี่ย อ๋อไม่ได้ถอดรูปเหรอ
หลุยลองตีออกมาจ้ะ
เนี่ยมันดันด้นมาจนไอ้ดอกไม้เหี่ยวหมดเลย
หลุยลองตีออกมา
<laughs> โอ้ไม่เอาลูกไม่ตีน้องเออ <laughs> ไม่ตีน้องเนาะโอ้ก็เนี่ย พจนาก็โอ้ กว่าจะเจ้าเงาะมาก็ดอกไม้เหี่ยวพอดีเลยลูกเฮ้ย
ถอดรูปเลยหน้าดำหมดเลย
<laughs> ยังไม่ได้ถอดเลย
ผมถอดรูปแล้วฮะ
เหรอถอดแล้วเหรอขางนอกสดใสดำปีลีดีข้างในแผ่วป่องดังทองนพคุณ
ถอด้แล้วฮะ ไม่ร้องเพลงอะไรฮะผมร้องไม่ได้ฮะ
โอ้โห ไอ้นินร้ายว่ะมันขึ้นจากนี่เลยนะแม่จะให้ผู้ให้
ทำไมฮะ
FC ดูนะเห็นมันขึ้นจากนี่เลยวึบแล้วมันก็ไปนี่ฟุบขึ้นนี่เลยอ่ะ
เจ้าอีตัวเอง
ไม่ใช่น้องบอ
เจ้าอีตัวเองขึ้นมาทำไม
แม่ทำให้ FC ดูว่านินมันขึ้นทางลัด
เจ้าอีตัวเอง
<laughs> อะไรรวมหมัดเขาจังเลยนะโอ้โหตายเลย โอ้ทั้งสารเนาะ เล่นกับเขาเขาก็ไม่เล่นด้วย
ชีวิตผมอาภัพอีกแล้วฮะ
ดีแล้วอามึงยังไม่ตายเหรอพับตลอดเลย ของพับไปก่อนแล้วนี่เนย
ทำไม่เข้าใจฮะ
โอ้ถอดรูปเมื่อไหร่พี่โบก็คงจะเห็นความหล่อลูก
และ